กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุดาคือเก่าเนาะพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกยังบ่ หากะเซาบางอย่างเด้เนาะพี่น้อง ตกเมื่อคืนนี่ แม่น้ำในไฮ่นานะ เต็มเบิดเลย ตกแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ น้ำเต็มเบิดไฮ่นานะ โอ้ เฮ็ดนาได้เสยเด้นี่ หากะแจ้งหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง อากาศที่ยังแจ้งหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ น้ำจนล้นไฮ่นาพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ ตกแฮงอีหลีเมื่อคืนนี้ โอ้ เอากะปูกลงเฮ็ดตกกล้านี่ได้เสยเด้นี่ โอ้ น้ำหลายอีหลี จนล้นเลยนะไฮ่นาตัวนี้เนาะ โอ้ ยังเขียดยามกลางคืนเนาะ ทรงสิมี อยากมาเยื้องอยู่พี่น้อง มันหักเจ็บมือเนาะ ย่านถืกน้ำเนาะ ย่านมือถืกน้ำ ย่านบาดแผลนี่เนาะ ถืกน้ำ พยายามบ่ให้ถืกน้ำเลยเนาะพี่น้อง ย่านมันเปื่อยเนาะ นี่ก็น้ำ จักน้ำหยัง น้ำยังแห้งมันบ่ออกเลยเนาะ มันลดบ่แห้ง น้ำหลายอีหลีว่ะ โอ้ย นาโตนี้บ่อยู่น้ำเด้ ว่าบ่มีน้ำ โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย นั่นก็สิเป็นบ้านเนาะ ไฮ่นาแคมบ้านเนาะ นาก็บ่แม่นนาบ่าวสุดาดอกเนาะพี่น้อง นาคนอื่นเขาเนาะ ควายงัว โอ้ ควายงัวกินหญ้า โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นควายงัวกินหญ้าตามท่งนาจังซี่ โอ้ คิดเห็นแต่คราวยังน้อยเนาะพี่น้อง เฝ้ากล้า เฝ้ากล้านำในนาเนาะ นอนอยู่เถียงนา นอนอยู่กระท่อมน้อยๆ อยู่เถียงนา โอ้ เป็นตาม่วนเด้พี่น้อง แต่กี้เนาะ สมัยเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อย ส่วนน้อยเนาะพี่น้อง ที่ว่าสิตกกล้า ตกกล้า เฝ้ากล้า อิหยังประมาณนี้เนาะ ส่วนน้อย เฮ็ดส่วนน้อย ส่วนหลายเพิ่นก็สิแบบว่าเฮ็ดนาบานเนาะพี่น้อง ส่วนหลายสิเฮ็ดนาบาน เพิ่นสิบ่ค่อยเฮ็ดแบบว่าตกกล้าอิหยัง ตกกล้าดำนาอิหยังประมาณนี้เนาะ บ่ค่อยมีแหละเนาะ มีก็มีส่วนน้อยเนาะ มีบ่หลายเนาะ ส่วนหลายก็คือเว้านั่นแหละ ก็ไฮ่นาบานเนาะ เพิ่นเฮ็ดนาบาน โอ้ เป็ด โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศยามฝนตกใหม่ๆ